มาออกแล้ว ขณะนี้ พลังสันติเป็นตัวนำสาวมรกตเป็นตัวที่สอง มงคลรัตน์ที่สามฤทธิ์เพิ่มพูนที่สี่ ฮิลารีที่ห้า ขณะนี้มงคลรัตน์เป็นตัวนำคู่กับพลังสันติ สาวมรกตเป็นตัวที่สามฤทธิ์เพิ่มพูนที่สี่ ฮิลารีที่ห้าที่โค้งใต้สาม สาวมรกตเอ้ย มงคลรัตน์เป็นตัวนำพลังสันติเป็นตัวที่สองฤทธิ์เพิ่มพูนที่สาม สาวมรกตที่สี่เตือนใจที่ห้า ที่โค้งใต้สิบออกทางตรง มงคลรัตน์เป็นตัวนำ พลังสันติเป็นตัวที่สอง สาวมรกตที่สาม คราวนี้มงคลรัตน์ มงคลรัตน์เป็นตัวนำพลังสันติเป็นตัวที่สอง สาวมรกตที่สาม มาออกแล้ว ขณะนี้ พลังสันติเป็นตัวนำสาวมรกตเป็นตัวที่สอง มงคลรัตน์ที่สามฤทธิ์เพิ่มพูนที่สี่ ฮิลารีที่ห้า ขณะนี้มงคลรัตน์เป็นตัวนำคู่กับพลังสันติ สาวมรกตเป็นตัวที่สามฤทธิ์เพิ่มพูนที่สี่ ฮิลารีที่ห้าที่โค้งใต้สาม สาวมรกตเอ้ย มงคลรัตน์เป็นตัวนำ พลังสันติเป็นตัวที่สองฤทธิ์เพิ่มพูนที่สาม สาวมรกตที่สี่เตือนใจที่ห้า ที่โค้งใต้สิบออกทางตรง มงคลรัตน์เป็นตัวนำ พลังสันติเป็นตัวที่สอง สาวมรกตที่สาม คราวนี้มงคลรัตน์ มงคลรัตน์เป็นตัวนำพลังสันติเป็นตัวที่สอง สาวมรกตที่สาม